ครับท็อปแท็ปนะครับก็ Happy Birthday นะครับผมมติชนนะครับก้าวสู่ปีที่ 46 นะครับผมก็ขอให้ผลิตสื่อออกไปแล้วก็ข่าวที่ดีๆออกไปอีกเรื่อยๆนะครับก็เป็นกำลังใจให้แล้วก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ <laughs> Happy Birthday ครับ recap ปีที่ผ่านมาใช่ไหมครับเรียกว่าก็เป็นปีที่ จบจากโควิดเนาะก็วุ่นวายนิดนึงทุกอย่างก็เริ่มกลับมาคงที่ครับผมแล้วก็ จะเริ่มทำธุรกิจอะไรต่างๆใหม่แล้วก็ปีที่แล้วก็ได้ดูว่าโอเคจะทำอะไรครับผมแล้วก็ได้ cast ซีรีส์อะไรไปเยอะด้วยเช่นกันครับแล้วก็ปีนี้ก็ถือว่าเป็นปีที่ผลัดเปลี่ยนแล้วกันเพราะว่าตอนนี้ผมก็ เป็นฟรีแลนซ์ละ ใช่ครับผมก็เดี๋ยวมีงานอะไรก็เดี๋ยวจะรีบมาบอกกันใช่ครับโอ้ยเติบโตขึ้นเยอะครับผมอาจจะเพราะว่ามีคนบอกว่าพอเราอายุ28เนี่ยหลายๆอย่างมันจะเปลี่ยนไปอันนี้ไม่รู้ว่าจริงไหมมีคนบอกมาแต่ก็ เปลี่ยนเยอะจริงๆเป็นช่วงเวลาผลัดเปลี่ยนครับก็ได้รู้ว่าตัวเองอยากทำอะไรมากขึ้นแล้วก็ตั้งใจที่อยากเป็นแบบไหนในอนาคตมากขึ้นพอเป็นอิสระแล้วสิ่งแรกที่ต้องทำคือต้องมีวินัยมากกับการทำงานเพราะว่าไม่มีใครมาคุมเราละเราต้องคุมตัวเองละใช่ไหมฮะก็ต้องแบบหาคนมาช่วยจัดการงานล่าสุดนี้ก็ต้องไปแฟนมีตที่ญี่ปุ่นใช่ไหมครับก็ต้องทำเองทุกอย่างเลยคุยเพลงคุยวีซ่าหาทีมอะไรแบบต่างๆนานาคือแบบโอ้ ก็สนุกดีก็เหมือนเราได้สร้าง organization ของตัวเองขึ้นมาแล้วก็ได้เข้าใจว่าโอเค ระบบตรงเนี้ยมันทำกันยังไงแล้วก็อนาคตเราไปยังไงต่อได้ตอนนี้จัดการเวลาลงตัวไหมก็ มีชนบ้างครับอย่างเช่นแบบงาน 2-3 งานมันมาชนกันเพราะว่าแบบ manage time ไม่ดีมันก็มีบ้างครับแต่ก็ overall ก็เรียกว่าผ่านไปได้ปีนี้นะครับผลงานก็มีของซีรีส์ชื่อว่า Intern in My Heart ครับผมของช่อง VTV นะครับแต่เดี๋ยวจะ on เมื่อไหร่เดี๋ยวจะรีบบอกนะครับแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งคือเรื่อง Outing นะครับผม VIU อันนี้อยู่ในวิวครับผม กำลังจะถ่ายแล้วครับแล้วก็ on น่าจะปลายปีนี้ครับใช่ครับเรื่องแรกถ่ายจบไปแล้วครับเป็นเรื่องเกี่ยวกับการ intern แฟชั่นครับผมจะมีน้องบลูเป็นพระเอกน้องบลูพง นะรู้จักน้องบลูเนาะมีน้องบลูมีผมมีเฟรมชวินครับผมแล้วก็มีพี่คริสหอวังอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีพี่วุ้นเส้นมีพี่จียอนโอ้ยจริงๆมีเยอะมากแล้วเรื่องนี้เนี่ยมวลของนักแสดงแล้วก็คนในซีรีส์เนี่ยเป็นกันเองมากแล้วสนุกมากเป็นแบบตลก comedy อะไรอย่างงี้ด้วยน่ารักมากครับแตกต่างจากเรื่องที่ผ่านมาของผมยังไงบ้างที่ผ่านมาผมจะเล่นเป็นตัวร้ายเป็นแบบคนที่ดุดุโหดๆหน่อยเรื่องนี้จะออกมาในแนวแบบความสดใสมากขึ้นน่ารักมากขึ้นแล้วก็ตลกมากขึ้นเป็นเรียกว่าอะไรเป็น romance comedy อ่ะใช่ฮะตอนนี้ก็มี plan ที่กำลังทำเพลงอยู่ ใช่ครับผมก็เดี๋ยวอาจจะปล่อยแล้วก็ไปอยู่ในเทรนด์ TikTok อะไรอย่างนี้หวังว่า มีท่าเต้นมีท่าเต้นครับผม จะเป็นสไตล์ป๊อป ป๊อปบวก R&B นิดหน่อยครับ จะไม่ได้ออกไปในทางของแรปแรปจ๋ามากครับจะเป็นเพลงที่ร้องง่ายๆ ฟังง่ายๆ แล้วก็เต้นตามได้ครับ ตัวเพลงนี้ก็เป็นส่วนร่วมคือผมจะชอบ ผมจะไปเรียกว่าอะไรอะ criticize ในเรื่องของดนตรีกับจังหวะเพลงซะมากกว่า เพราะว่า ครั้งแรกเพลงที่ออกมามันจะมีความแบบร้องจ๋าๆไม่ได้มีจังหวะในการ movement ร่างกายมาก ผมก็เลยขอปรับให้เขาเนี่ยแบบอยากได้อะไรที่มันสนุกขึ้น อะไรที่เด็กรุ่นใหม่สามารถเต้นตามได้มีท่าเล็กๆน้อยๆได้ ซึ่งเรื่องท่าเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะเป็นคนช่วย choreograph กับทีมอีกทีหนึ่งก็ฝากด้วยนะครับมีซีรีส์นะครับชื่อว่า Outing the Series นะครับผมแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือ Intern in My Heart นะครับแล้วก็เดี๋ยวอาจจะมีเพลงออกมาแล้วก็ยังไงฝากติดตามด้วยนะครับผม